ดิ้นรนเพื่อปากท้อง ทั้งชีวิตไม่เคยลอยกระทง เปิดบ้านพิมรี่พาย เริ่มจากลูกน้องส่งต่อเป็นช่วยคน เดินลุยฝนขายทอดมัน เรียกได้ว่าไม่รู้จักไม่ได้แล้วสำหรับพิมรี่พาย หรือพิมพ์พรรณ สรัลรัชญ์แม่ค้าออนไลน์ลีลาการขายสุดแซ่บบอกว่า ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยลอยกระทงเลย เคยแต่ไปช่วยแม่เก็บเหรียญในกระทง ปกติแล้วเด็กทั่วไปพ่อกับแม่ก็จะพาไปลอยกระทง แต่เราพ่อแม่ขายข้าวแกง ถึงวันลอยกระทงก็จะขายกระทง ขายกระทงตั้งแต่ตอนอายุ 8 ขวบมาจนถึงอายุ 20 เป็นวันสำคัญของชีวิตมากว่า วันนี้จะต้องมีเงินหลักหมื่น เฝ้าฝันวันขายกระทงมากเลย วันขายกระทงคือวันร่ำรวยของเรา ตอนเราอายุ 12 ขวบ พี่สาวเป็นคนเล็งกระทงให้ ส่วนเราเป็นคนกระโดดน้ำลงไปขโมยกระทงที่เขาลอยเสร็จ เอาขึ้นมาขายต่อ เราเพิ่งจะเลิกขายกระทงเมื่อ 3 ปีที่แล้วเอง นับเป็นอีกหนึ่งเน็ตไอดอลสาวที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างมาก เธอยังได้ทำช่องใน YouTube เป็นรายการต่างๆ รวมถึงการเป็นจิตอาสาในแต่ละที่ให้โซเชียลได้เข้ามาชมกัน เธอสร้างกระแสอีกครั้งกับการบุกไปช่วยเหลือเด็กๆบนดอย ให้มีไฟฟ้าใช้โดยที่เธอยอมจ่ายเงินกว่า 500,000 บาท เพื่อมอบแสงสว่างเป็นของขวัญวันเด็กให้เด็กๆชาวดอยกลุ่มนี้ ทั้งนี้หากย้อนกลับไป เรามักจะเห็นเธอออกมาตอบแทนสังคม โดยการให้ความช่วยเหลือกับคนที่มีชีวิตลำบากอยู่เสมอ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดไทม์ไลน์ว่า เธอนั้นช่วยเหลืออะไรสังคมบ้าง 1. ช่วยรักษาลูกน้องตัวเอง 400,000 กว่าบาท 2. เหมาร้านข้าวเลี้ยงอาหารที่ราชบุรี 3. เหมาซื้อของทั้งตลาดแจกต่อ 4. จ่ายค่าไฟให้มูลนิธิธรรมานุรักษ์จำนวนหลายแสนและรับดูแลต่อ 5. จ่ายค่าเทอมให้เด็กทั้งโรงเรียน 6. แจกจักรยานบันดาลสุขให้แก่คนแก่และเด็กๆ 7. ให้ค่ารถคุณพ่อคนหนึ่งกลับไปหาลูกสาวที่ต่างจังหวัด 8. ทำรถกับข้าวไปแจกตามหมู่บ้าน 9. ช่วยน้ำท่วม 10. ช่วยต่อยอดร้านคุณยายที่ขายของข้างถนน 11. เหมาซื้อของคนขายตามข้างถนนและเอาของไปแจกต่อ 12. ไปช่วยปลอบใจคน 13. ส่งคนพิการเรียนปริญญาเอก